สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้ามาสู่บทเรียนของคุณครูอ้อนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะ คุณครูก็จะนำแบบทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นป .3 ประจำปีการศึกษา 2563 นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นแบบทดสอบ NT ที่เด็กๆชั้นป .3 ทุกคนจะต้องได้ทำการทดสอบนะคะ สำหรับนะคะการทดสอบด้านคณิตศาสตร์นั้นนะคะ เด็กๆคะมันจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 30 ข้อนะคะ จะมี 30 ข้อ แล้วก็นะคะคะแนนอยู่ที่ 100 คะแนนเต็ม ใช้เวลาในการทดสอบอยู่ประมาณ 90 นาทีเต็มนะคะ หรือเราจะเรียกว่า 1 ชั่วโมงกับ 30 นาทีนั่นเอง โดยข้อสอบนะจ๊ะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ตอนด้วยกัน ก็จะมีตอนที่ 1 นะคะ ตอนที่ 1 ก็จะเป็นแบบเลือกตอบนะคะ แบบเลือกตอบแบบนี้ ก็จะมี choice มาให้เราเลือกนะคะ มี choice 1 choice 2 choice 3 choice 4 อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้เราเลือก choice ที่ถูกต้องที่สุดสำหรับ ด้านคณิตศาสตร์ในตอนที่ 1 นะคะ ส่วนต่อไปถ้าเราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว สมมติข้อนี้ตอบข้อ 3 เราก็จะนำเอาไประบายด้วยดินสอ 2 ปีนะคะ ในข้อสอบแบบนี้นะคะ ให้เต็มช่อง เลข 3 เลยทับเลข 3 ไปเลยนะคะ ส่วนตอนต่อไปตอนที่ 2 นะคะ ซึ่งตอนที่ 2 จะเป็นแบบเติมคำตอบ คือเด็กๆคิดคำตอบได้แล้ว ก็จะนำคำตอบไปเขียนลงในกระดาษคำตอบแบบชนิดเติมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบเติมคำตอบนะคะ มี 3 ข้อด้วยกันจะข้อละ 4 คะแนนเมื่อสักครู่นี้ครูลืมอธิบายไปว่า จะเป็น แบบที่เป็นเลือกตอบเนี่ย มันจะเป็นข้อละ 3 คะแนนนะคะ มันมีทั้งหมด 26 ข้อคูณ 3 ก็คือ 26 ข้อคูณ 3 ก็จะตกเป็น 78 คะแนนนะคะ ส่วนแบบเติมคำตอบจะมีด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อละ 4 คะแนน รวมเป็น 12 คะแนนนะคะ และแบบสุดท้ายนะคะ คือตอนที่ 3 จะเป็นแบบการแสดงวิธีทำ ซึ่งแบบแสดงวิธีทำนะคะ มีแค่ 1 ข้อนะคะ แล้วก็ได้คะแนนไปเต็มๆเลย 10 คะแนนเต็มนะคะ คำแนะนำสำหรับครูอ้อนะคะ ก็จะแนะนำให้เด็กๆนะคะทำแบบตอนที่ 3 ก่อนเพื่อที่จะเอาคะแนน 10 คะแนน แล้วก็มาทำแบบตอนที่ 2 มันจะข้อละ 4 คะแนนเลยนะคะ เด็กๆ ได้เยอะมาก ข้อละ 4 คะแนนก็จะ ต่อมานะคะ ค่อยมาทำแบบชนิดที่เป็นการเลือกตอบนะคะ มันมี 26 ข้อ ข้อละ 3 คะแนนก็รวม 78 คะแนน รวมทั้ง 3 ตอนนะคะ บวกกันก็คือจะเป็น 100 คะแนนนั่นเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มติวกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอข้อ 1 เลย นั่นก็จะเป็นตอนที่ 1 แบบเลือกตอบนะคะ เรามาช่วยกันอ่านโจทย์ได้เลยนะคะเด็กๆ ชมรมคณิตศาสตร์จัดกิจกรรม ปาลูกดอกชิงรางวัล มีเงื่อนไขว่า ต้องปาลูกดอกทั้งสองลูก ให้เข้าช่องจำนวนที่มีค่ามากที่สุดกับน้อยที่สุดจึงจะได้รับรางวัลนะคะ เรามาดูคำถามนะคะ จากข้อมูลนักเรียนได้รับรางวัลเมื่อปาลูกดอกเข้าช่องตามข้อใด เรามาช่วยกันเช็คดีกว่าไหมว่า ช่องไหนที่มีค่าน้อย แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับช่วยกันนะคะ คุณครูจะเรียงจากน้อยไปหามากนะ เริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าช่อง A B C D E ช่อง A คือช่องนี้นะ ช่อง A คือ 50,300 ช่อง B คือ 53,000 ช่อง C คือ 50,039 ช่อง D ก็คือ 50,309 และช่อง E ก็คือ 53,009 เด็กๆคิดว่าช่องไหนเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เรามาเรียงช่วยกันนะคะ ช่องที่น้อยที่สุดก็คือช่องไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ช่องที่น้อยที่สุดก็คือช่อง ครูรออยู่นะ ช่อง C นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเรียงลำดับช่อง C ช่อง C ก็คือครูจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่า 50,000 แล้วก็ 39 โดยต้องจะใส่ตรงนี้ด้วยลูกน้ำตรงนี้นะคะ ต่อไปช่อง C ไปแล้วครูก็จะขีดค่าทิ้งปุ๊บแบบนี้ เราจะมาดูช่องต่อไปนะคะว่าช่องไหนที่มันมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ช่องไหนคะ A B D หรือ E คะ เหลือ 4 ช่องนะ 4 ช่องนี้ช่องไหน ช่องไหนคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือช่อง A ช่อง A ช่วยอ่านจำนวนให้ครูด้วยนะ ช่อง A นะคะ ปึ๊บ 50,000 แล้วก็ 300 นะคะ ต่อไปช่วยกันนะคะ ต่อไปกากบาทช่อง A ทิ้ง เหลือ 3 ช่องนะคะ ช่องต่อไปที่มากขึ้นอีกคือช่องไหนคะ ติ๊กตอก เหลือแค่ 3 ช่องเอง นั่นก็คือช่อง D ช่อง D นะ คือ 50,000 แล้วก็ 309 โอเค ต่อไปขีดค่าช่อง D ทิ้ง เหลือช่อง E แล้วก็ช่อง B ค่ะ เด็กๆคะช่วยครูด้วยค่ะ ช่องไหนที่มากขึ้นไปอีกคะ นั่นก็คือช่อง B ใช่ไหมคะ B นะคะ B ก็คือ 53,000 นั่นเองนะคะ และช่องสุดท้ายไม่จำเป็นจะต้องคิดเลย รู้เลยว่าเป็นช่อง E นะคะ นั่นก็คือ 53,900 นั่นเองค่ะ แสดงว่าช่องที่เขาน้อยสุดนะคะ ก็คือช่อง C ช่องที่มากสุดคือช่อง E นั่นเองนะคะ อันนี้น้อยสุดนะ ส่วนตัวนี้มากสุด ซึ่งโจทย์บอกว่าจะต้องเป็นยังไงคะ โจทย์เขาบอกว่าจะได้คะแนนเนี่ย จะต้องปาลูกดอกไปในช่องที่มีค่ามากแล้วก็น้อยใช่ไหม ช่องที่มากสุดคือช่อง E อ่ะ เราจะมาเช็คนะ ข้อไหนที่บอกว่า E ก่อนนะ ข้อ 3 บอกว่า E และช่องที่ จะได้คะแนนอีกก็คือจะต้องเป็นช่องที่น้อยนะคะ ช่องที่น้อยที่สุดนั่นก็คือช่อง C นั่นเอง แสดงว่าเราจะต้องไประบายสีในกระดาษคำตอบคือข้อไหนคะ ข้อ 3 ใช่ไหม เราต้องไประบายในกระดาษคำตอบนะ ไม่ใช่มาระบายในข้อสอบแบบนี้นะ ต้องไประบายในกระดาษคำตอบ ดังนั้น ข้อ 1 ก็เลยตอบเป็นข้อ 3 นั่นเองนะคะ ครูจะเขียนว่าตอบ ข้อ 3 นะคะ นี่เลย ตอบข้อ 3 นั่นเอง มันง่ายมากเลยใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณบทที่ 1 เลยนะคะ หน่วยที่ 1 ที่เราได้เรียนกันไปในช่อง YouTube ของสอนง่ายๆสไตล์ครูอ้อนะคะ ยังไงข้อนี้ง่ายๆก็ฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปทบทวนด้วยนะ ไปฝึกอ่านโจทย์อ่านอะไรให้เข้าใจนะคะ ก่อนที่จะทำหรือที่จะหาคำตอบเนี่ย ต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจว่าเขาให้เราทำอะไร แล้วเขาถามอะไรเรา แล้วเราควรจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบนะคะ ต้องสามารถคิดออกมาเป็นขั้นตอนกระบวนการเหมือนที่ครูอ้อได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะ สำหรับข้อ 1 ก็จบไปแล้วนะคะ
มาต่อกันที่ข้อที่ 2 กันเลยนะคะเด็กๆ
สำหรับข้อ 2 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเศษส่วนนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นชินกับคำว่าเศษส่วน เดี๋ยววันนี้ครูอ้อนะคะ ก็ขอนำเสนอเรื่องนี้ในข้อ 2 นี้เลยนะคะคำว่าเศษส่วนนะคะ เราจะเรียกจำนวนที่อยู่ด้านบนว่าตัว เศษ และเราจะเรียกจำนวนที่อยู่ด้านล่างว่าตัว ส่วนนะคะ โดย ช่องแรกหรือภาพแรกนะคะ มันมีบัตร4ใบใช่ไหม ตัวแรกนะคะ เราอ่านว่าเศษ3ส่วน24 ข้อ2นะคะ เราอ่านว่าเศษ3ส่วน16 ต่อไป บัตรภาพบัตรที่3 เราอ่านว่าเศษ3ส่วน8 และอันสุดท้ายคือเศษ3ส่วน4นะคะ คำสั่งนะคะ บอกเราว่าจากข้อมูลข้อใดเรียงลำดับเศษส่วนที่มีค่ามากไปหาค่าน้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูความหมายของคำว่าเศษส่วนจากรูปภาพต่อไปนี้กันเลย คุณครูอ้อจะขอวาดภาพให้เด็กๆดูนะคะ เหมือนครูมี สี่เหลี่ยมแบบนี้ปึ๊บ แล้วครูก็จะแบ่งออกเป็นช่องแบบนี้ 1ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเด็กๆดูให้เท่ากันนะคะ ครูอาจจะวาดไม่สวยนะ ครูไม่ถนัด ทีนี้นะคะ ครูจะระบายสีชมพูลงไป แบบนี้ไม่สวยนะ ขอโทษด้วยนะ ไม่สวย ทีนี้นะคะ เราจะมาเขียน ในรูปเศษส่วนจากภาพนี้นะคะมาดู มันจะมีช่องที่ระบายสีเนี่ยด้วยกันคือกี่ช่องจ๊ะ 1 2 3 4 5 เราเรียกว่าเศษ 5 ส่วนตัวส่วนนะคะ ก็หมายความว่าทั้งหมดในสี่เหลี่ยมเนี้ยครูแบ่งออกเป็นช่องที่เท่าๆกันเนี่ยกี่ช่องนะคะ ครูจะนับนะ มี 1 2 3 4 เอาหมดเลยนะคะ 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะคะ ดังนั้นเราเลยเรียกมันว่าเป็นส่วน 10 นั่นเอง เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างไหม ตอนนี้กำลังจะสอนแค่เพียงตัวอย่างนะคะ ขอเลือกสีนะ เอาเป็นวงกลมบ้างนะ โอ้โห กลมมากเลย ไม่สวยเลยอ่ะ ขอโทษด้วย ลบหน่อย ครูขอวาดใหม่นะ ขอใช้เทคนิคลัดนะคะ ทีนี้นะคะ ครูก็จะทำการแบ่งนะคะ ออกเป็น เอาสัก4ช่องก็พอเดี๋ยวไม่สวย ระบายสีหน่อยนะ ระบายสักช่องหนึ่ง ดังนั้นเราจะอ่านจำนวนนี้หรือรูปนี้ว่า ระบายกี่ช่องคะ ครูระบายในวงกลมกี่อัน ระบาย1อันใช่ไหม ดังนั้นมันก็คือเศษ1 แล้วมันมีช่องทั้งหมดกี่ช่อง ทั้งหมดเลยที่ครูแบ่งนะ มี 1 2 3 4 ดังนั้นมันเลยกลายเป็นเศษ1ส่วน4นะคะ โอเค ก็เข้าใจคำว่าเศษส่วนไปแล้ว นี่เข้าใจไปแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ ทีนี้เรากลับมาที่ข้อสอบกันบ้าง ในข้อสอบบอกว่าให้เราเนี่ย เรียงจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ เด็กๆสังเกตนะ ว่าแผ่นจำนวนหรือบัตรเศษส่วนเนี่ย 4 บัตรเนี่ยเขามีตัวเศษหรือตัวเลขที่อยู่ด้านบนเป็นตัวเลขเดียวกันก็คือจำนวนเลข3ใช่ไหมคะ ส่วนตัวเลขด้านล่างก็จะแตกต่างกันไปแผ่นที่1ก็จะเป็นส่วน24 แผ่นที่2 ส่วน16 แผ่นที่3 ส่วน8 แล้วก็แผ่นที่4 คือส่วน4นะคะ ทีนี้ครูจะขออธิบายให้มันดูเป็นภาพรวมนิดนึง แล้วก็ให้ดูภาพออกด้วยนะคะว่าอย่างเช่นบัตรใบแรกคือใบนี้ เศษ3ส่วน24 เหมือนกับครูจะยกตัวอย่างนะว่าเหมือนเรามีเค้กอยู่3ชิ้น แล้วเรามีเพื่อน24คน เราต้องแบ่งเค้ก3ชิ้นเนี้ยให้เพื่อน24คนกินเท่าๆกันเนี่ย เด็กๆคิดว่าจะได้กินคนละเยอะหรือว่าได้กินน้อย ให้เด็กๆคิดตามครูนะ ส่วนอันที่2นะคะ เศษ3ส่วน16เนี่ย มันเหมือนกับเรามีเค้ก3ชิ้นนี่แหละ แต่เรามีเพื่อน16คน เราจะแบ่งเค้กหรือรับประทานเค้กเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้3ชิ้นเหมือนกัน แต่มีเพื่อน24คน ทีเนี้ย3ชิ้นเหมือนกัน แต่มีเพื่อน16คน เด็กคิดตามด้วยนะ เด็กๆคิดตามครูนะ ต่อไปอันที่3นะคะ มีเพื่อนอยู่มีเค้ก3ชิ้นเหมือนกันนะ มีเค้ก3ชิ้น มีเพื่อน8คน ชิ้นเค้กหรือเนื้อเค้กที่จะได้กินเนี่ย ได้รับประทานเนี่ย จะเพิ่มขึ้นไหม และอันสุดท้ายนะคะ มีเค้ก3ชิ้นเหมือนกัน แต่มีเพื่อน4คน โอ้ ครูคิดว่ามีเพื่อน4คนเนี่ย ได้กินเยอะขึ้นแน่นอน แสดงว่ายิ่งตัวอะไรคะ ตัวส่วนยิ่งมีค่ามาก เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยลง ยิ่งตัวส่วนหรือตัวเลขด้านล่างตัวนี้นะคะ ยิ่งตัวเลขตรงเนี้ยมันมากเนี่ย เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อย ถ้าเราพูดถึงลักษณะที่ตัวเนี้ยด้านบนตัวเนี้ยเท่ากันนะอย่างเช่นข้อสอบเนี่ยมันเป็นเลข3เหมือนกัน แต่ว่าบัตรแรกเนี่ยมันส่วน 24 บัตรนี้ส่วน 16 บัตรนี้ส่วน 8 บัตรนี้ส่วน 4 ครูก็เลยบอกว่ายิ่งตัวส่วนหรือตัวเลขด้านล่างมันมากเนี่ย เศษส่วนจะมีค่าน้อยลง ดังนั้นเด็กๆคิดได้หรือยังคะว่าเศษส่วนบัตรไหนที่มัน มากที่สุด นั่นก็คืออันไหนคะ ใช่แล้วค่ะ มันก็คือตัวที่มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยลำดับที่1เลย มาที่1เลยนะคะ ก็คือ เศษ3ส่วน4 อันนี้มากสุดนะ ตามมาด้วยตัวนี้เลยค่ะ เศษ3ส่วน8 ตามมาด้วย นี่เลยลำดับที่3นะคะ เศษ3ส่วน16 และก็ น้อยมากเลยนะคะ น้อยสุดกินเค้กได้น้อยมากเลยนะคะ แบ่งกันได้น้อย นั่นก็คือเศษ3ส่วน24นะคะ เพราะว่าทำไมครูจะต้องเอาตัวอย่างของการกินเค้กกับจำนวนเด็กมา เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะไม่เข้าใจนะคะ ว่าเศษส่วนคืออะไร แล้วทำไมจะต้อง มีตัวเศษ ทำไมต้องมีตัวส่วน ครูก็เลยยกตัวอย่างเป็นจำนวนเค้ก3ชิ้น แล้วก็มีเพื่อนๆหรือตัวส่วนอยู่ด้านล่างเนี่ยที่แตกต่างกันไป โดยครูก็ยกตัวอย่างจากโจทย์ข้อนี้แหละนะคะ ดังนั้นข้อที่ตอบถูกต้องที่เรียงแบบนี้เลยแบบที่ครูมาเขียนใหม่ตรงนี้ค่ะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ นั่นก็คือข้อไหนคะ ดูช่วยครูด้วย อันไหนที่เป็นเศษ3ส่วน4มาก่อนเพื่อนเลย เห็นแล้วนั่นก็คือข้อที่4นะคะ อ้าว ทำการเอาไปฝนในกระดาษคำตอบเลยนะคะ แต่ต้องไปทำในกระดาษคำตอบนะ เป็นระบายสีดำแบบนี้นะ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไร ตอบข้อ4นะคะ ตอบข้อ4 เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อ4นั่นเองค่ะ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่3นะคะ เด็กๆ เรามาช่วยกันอ่านโจทย์กันนะคะ
นักเรียน4คนมีแดง โด่ง ดำ เด่น ถ้าถือบัตรจำนวนเศษส่วนดังนี้ คนแรกนะคะคือแดงถือบัตรเศษ4ส่วน6 คนที่2ชื่อโด่ง คือถือบัตร4ส่วน18ค่ะ คนชื่อดำถือบัตรเศษ4ส่วน12 และคนชื่อเด่นถือบัตร4ส่วน9นะคะ ทีนี้คำถามถามว่าจากข้อมูล ใครอยู่ในลำดับที่3 เมื่อเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก จากข้อที่2เมื่อกี้นี้นะคะเด็กๆ คุณครูได้บอกว่าถ้าจำนวนเศษก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านบนเท่ากันนะคะ และเราจะมาพิจารณาตัวเลขที่เป็นส่วนหรือตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าตัวเลขด้านล่างมีค่ามาก เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อย ดังนั้นคุณครูจะมาช่วยเด็กๆ เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นครูขอเลือกสีปากกาก่อนนะ เรามาดูกันนะคะ ทุกคนมีจำนวนสีอยู่ด้านบนหรือเรียกว่าเป็นตัวเศษเป็นสีหมดทุกคนเลยนะคะ เราก็เลยจะมาพิจารณาตัวเลขด้านล่างค่ะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะ คนชื่อโด่งนะคะ คือคนนี้ คนนี้ชื่อโด่ง และก็ถือบัตรเศษส่วนที่มีจำนวนตัวเลขที่เป็นตัวส่วนคือ 18 ซึ่งเยอะที่สุดนะคะ เลยทำให้ เศษส่วนของเขา มีค่าน้อยที่สุด เนื่องจากว่า 18 เยอะที่สุดนะคะคุณครูก็จะเขียนเรียงลำดับให้นะคะ เดี๋ยว ขอลบก่อนนะคะ ก็จะทำให้โด่งนะคะ น้อยที่สุด โด่งก็เลยกลายเป็นคนที่เป็นที่1ก่อน ต่อมาคนที่น้อยที่สุดลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเหลือแดง ดำ และเด่น ซึ่งคุณครูก็ใช้เทคนิคเดิมค่ะ นั่นก็คือเด่นหรือดำหรือแดงดีคะ คนที่เป็นเศษตัวส่วนเยอะที่สุดคือคนชื่อดำนะคะ ก็คือคนนี้ ซึ่งคือเลข 12 นะคะ จึงทำให้ดำนะคะ เป็นเศษส่วนที่มีค่าน้อยลำดับที่2 ต่อไปเหลือ2คนสุดท้ายค่ะ คือคนชื่อแดงและคนชื่อเด่น คุณครูก็มองเห็นเลข9ค่ะ ครูก็เลยให้เศษ4ส่วน9นะคะ เป็นเศษส่วนที่มีค่าน้อยเป็นลำดับที่3 และก็นะคะ คนชื่อแดงก็เลยกลายเป็นเศษส่วนที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองก็คือน้อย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 ลำดับที่4นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก็คือตัวส่วนเนี่ยเท่ากัน เราจะมาพิจารณา ตัวส่วนนะคะ ก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวเศษคือตัวที่อยู่ด้านบนนะคะ ในข้อนี้มีเศษเท่ากัน มีส่วนไม่เท่ากัน แล้วทีนี้ถ้าส่วนยิ่งมีค่ามาก เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อย จึงทำให้คนชื่อโด่งนะคะ มีค่าน้อยที่สุดตามมาด้วยคนชื่ออะไรคะ คนชื่อโด่ง ต่อไปก็คือคนที่ชื่อว่าดำ ต่อไปก็คือคนชื่อว่าเด่นนะคะ และคนสุดท้ายนะคะคือน้องที่ชื่อว่าน้องแดง ส่วนโจทย์ถามว่านะคะ เศษส่วนใดที่ มีค่าอยู่ในลำดับที่3นะคะ ใครที่อยู่ในลำดับที่3นะคะ ซึ่งคนที่อยู่ลำดับที่3ก็คือคนนี้เลย เด่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะวงกลม ในกระดาษคำตอบคือข้อที่ เขียนว่าเด่นนั่นก็คือข้ออะไรคะ ข้อ2นั่นเอง เด็กๆไปวงกลมแบบนี้นะคะ ในกระดาษคำตอบได้เลย ดังนั้นข้อนี้ก็จบแล้ว สรุปคำตอบนะคะว่า ตอบ ข้อ 2 นั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ สำหรับข้อที่3นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานที่เด็กๆจะต้องทำส่งคุณครูอ้อนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนวันที่ลงไปด้วยนะคะ ว่าเป็นวันจันทร์ที่ 17 เดือนมกราคม พศ 2565 นะคะ จากนั้นก็เขียนโจทย์ตามที่คุณครูอ้อได้ใส่ลงไปในหน้าจอนี้เลยนะคะ มีข้อ 1 ข้อ 2 และก็ข้อ 3 นะคะ ยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนในการทำงานวันนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจว่ามันตอบข้อดังกล่าวยังไงก็กลับไปดูที่ต้นคลิปได้เลยนะคะ